เหตุการณ์เป็นไงนะครับพี่
คือเหตุการณ์มาลูกค้าลูกค้ามาแล้วลูกค้าก็เดินสามสี่ร้านอ่ะก็เดินไล่หา
อ๋อ อ๋อ
ก็สอบสอบถามราคาว่าร้านไหนราคาขายเป็นยังไง
อ๋อครับผม
แล้วสุดท้ายเขาก็เดินมาเข้าร้านผม
ไปร้านผม แล้วไงต่อครับ
เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็บอกเด็กว่าให้บวกกับสิบเปอร์เซ็นต์ให้เขา
อ๋อ
อันนี้เด็กมันก็ มันก็ทำไม่ได้อ่ะ
อ่าครับผม
ไอเราปกติเราก็ให้คันละร้อยสองร้อยถ้า
อ๋อเราให้อยู่แล้วใช่ป่ะอ๋อ
อ่าเราให้ก็แต่เราไม่ได้ให้แบบว่า
อ๋อให้เขาบวกบวกอ๋อ
อ่าไม่ใช่บวกแบบเป็นสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วเขายก แล้วรู้สึกไงครับเหมือนกับเขายกพวกมาเงี้ย
เหมือนเขายกพวกมาจะมาหาเรื่องมากัน
อ๋อแล้วรู้สึกไงครับเราในฐานะร้านค้า
เราก็ รู้สึกไม่ปลอดภัยอ่ะ
เอาอ๋อ
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ คือถ้าเกิดลูกค้าเขา เขาไม่ได้เป็นคนพาลูกค้ามาหาเราเหมือนกับว่าเขาก็รับลูกค้ามาจากโรงแรมมาแล้วก็
อืม อ๋อ อ๋อ
จะมาให้เราบวกสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยมัน
อ๋อ แต่ปกติเราถ้าเกิดอย่างนี้เราก็ให้คันละร้อยสองร้อยอยู่แล้วใช่ไหม
อ่าเราก็ให้ถ้ามาบอกเราเออพี่ผมพาแขกมากินข้าวนะ
อ๋อ
อ่าเราก็ให้คันละถ้ามาน้อยก็ห้าร้อยหนึ่งถ้ามาเยอะเราก็ให้สองร้อย
อ๋ออ๋อ อ๋อครับผม โอเคครับ
ก็ก็ก็เป็นสินน้ำใจกันน่ะ
อ่าครับผม
แต่อย่างนี้คือลูกค้าคนเนี้ยเขามากินข้าวร้านเราอ่ะสามวันแล้ว
อ๋อ
สามวันแล้วแล้ววันเนี้ยเขาก็ เมื่อวานก็มาอีกวันหนึ่ง
เป็นนักท่องเที่ยวชาวแหละ
คนจีน
คนจีนเนี่ยอ๋อพูดง่ายอ๋อเขาเขาเขาก่อนหน้านี้เขามากินกับเราแล้วอ๋อ
ผมเคยเห็น อ่าเขามากินแล้วเขาก็มากินแล้ว
อ๋อ
แล้วเขาก็เหมือนกับว่าเขาเขาก็บอกเองว่าเออจริงๆแล้วเขาจะพาไปร้านอื่นแต่ร้านอื่นน่ะมันปิด
อ๋อ อ๋อ
แล้วแขกก็เลยบอกให้มากินร้านนี้
อ๋อ อ๋อครับผม
แต่แล้วเขาก็เหมือนไม่พอใจที่ไม่ได้สตังค์อ่ะ
อ๋อครับผมครับผม
แต่เราก็ ไม่รู้
อืมราคาไว้ตลอดใช่
ผมติดราคาหมดเลยครับทุกอย่างมีราคาหมดเลยทุกทุกเมนูมีราคา
อ๋อ อ๋อ อ๋อต่างชาติ
คนไทยต่างชาติผมขายราคาเดียวหมด
ต่างชาติ ก็เดียวกันอ๋อก็เลยไม่ได้บวกไปไม่ได้
ผมไม่ อ่าเราไม่เคยคิดว่าเออคนไทยคิดราคาหนึ่งเออต่างชาติคิดราคาหนึ่งแต่ถ้าลูกค้าสั่งเยอะๆมาเยอะเราก็อย่างเมื่อคืนลูกค้าเขาขอลดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เราก็ลดให้ลูกค้าอีกสิบเปอร์เซ็นต์เออเห็นเขามากินเยอะแล้วก็มากิน
เรียนอ๋อ ว่าอ๋อ
หลายวันแล้ว
ว่าอ๋อครับผม
อ่าเราก็เออโอเคเพราะเราเคยบอกว่าเออถ้ามากินครั้งหน้าเราจะลดให้
อ๋อครับผมครับผมครับ
อ่าเราก็เลยลดให้อีก
ครับผม
โหแล้วเราก็ไม่ไหวแล้วลดลูกค้าแล้วต้อง
อืม เขามาอีกเขามาอีกคนอ่ะที่
เมื่อคืนมากันหลายคนนะสี่ห้าคนอ่ะมากับรถมาจอดมาของหลายคันจอดอยู่
เมื่อคืน ไม่แล้วสองแถวอ่ะ ต่อต่ออ๋อ
ผมมีกล้องอยู่มีภาพอยู่
อ๋ออ๋อครับผมอ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับ